ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ สามราศีไม่ต้องอดอยาก ความรวยบังเกิด มีกินมีใช้ รวยไม่ลืมหูลืมตา จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง ชาวราศีมังกร ดวงชะตาชีวิตในช่วงนี้ถือว่าการงานเกิดความสำเร็จ ความสมหวัง และความก้าวหน้า สิ่งต่างๆจะเริ่มทยอยเข้าที่เข้าทาง ทำให้ชีวิตของคุณหลังจากนี้ มั่งคั่งร่ำรวย การเงินเป็นช่วงที่คุณนั้นหากอยากลงทุน หรือเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บอกเลยว่ามีโอกาสรวยเละ เลขรางวัลเด็ดจะเป็นของคุณดังใจหวัง หมั่นสวดมนต์ภาวนาจิตให้มีโอกาส จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยมาเยือนอย่างแน่นอน ส่วนความรักนั้น คนมีคู่ช่วงนี้ต่อมเสน่ห์ทำงาน ระวังจะมีปัญหา ส่วนคนโสดจะมีคนมารักมาชอบมากกว่าหนึ่งคน อันดับสอง ชาวราศีเมถุน ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่แฮปปี้มากๆ เพราะความสำเร็จเริ่มปรากฏให้เห็นชัดขึ้น หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยและตรากตรำทำงานมานาน หลังจากนี้การงานจะรุ่งโรจน์ ส่วนการเงินช่วงนี้เงินจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมา หากใครที่ทำงานเสริม หรือธุรกิจส่วนตัวเพิ่ม จะมีโอกาสรับทรัพย์อื้อซ่า จะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ส่วนดวงความรักนั้น คนมีคู่ช่วงนี้จะมีคนเข้ามารักมาชอบ ทั้งๆที่มีเจ้าของ ต้องระวัง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบคนดี โปรไฟล์ดี แถมมีอนาคตอีกต่างหาก สาม ชาวราศีกรกฎ ดวงการงาน หากถามว่าจะประสบความสำเร็จที่ทำอยู่ไหม การงานสำเร็จแน่ ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก เพราะช่วงนี้งานเยอะขึ้น มีโอกาสที่จะมีงานราชงานหลวง หรืองานชิ้นโบแดงรออยู่ ซึ่งคุณจะทำมันได้ดี สร้างชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ส่วนการเงิน ช่วงนี้มีลาภเข้ามาให้สุขใจ มีโอกาสได้รับก้อนใหญ่ เงินทองไหลมาเทมา ชีวิตจะมั่งคั่งร่ำรวย ประสบพบเจอแต่เรื่องดีๆ ส่วนความรักนั้น คนมีคู่ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหากับคนรัก เพราะต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์พบเจอคนที่ดีในช่วงนี้ เปิดใจไว้บ้าง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ